สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราจบเรื่องของ Cleric แล้วก็ Tomb Warder ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวต่อไปนะครับ คือ Caretaker อาชีพ Caretaker ก็ยังคงเน้นเรื่องของการ buff เหมือนกับ Tomb Warder นะครับ เสียแต่ว่าเราเปลี่ยนจาก Auramancy นะครับนี่ครับ เปลี่ยนจาก Auramancy ตัวนี้นะครับ มาเป็น Vitalism ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันอยู่แค่นี้เองครับ skill ส่วนใหญ่ดูนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลย อย่างของ Defense เราเอา Stun กับ Bull Rush ออกนะครับ ซึ่งเปลี่ยนมาเป็น Revitalizing Cheer นะครับ กับ Goro Hammer ถามว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ คือจะคง Stun กับ Bull Rush ไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าสายนี้เราเน้นเรื่องของการฮิวตัวเองนะครับ คือช่วยเหลือตัวเอง คือจริงๆ Caretaker นะครับ เป็นอาชีพที่ช่วยเพื่อนก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ในความหมายของ Caretaker ของผมคือการแคร์ตัวเราเองครับ เพราะว่าคือผมยังยังยึดถึงประโยชน์ของตัว Songcraft อยู่เหมือนเดิมว่า Songcraft ที่ดีไม่ควรจะหยุดร้องเพลงนะครับ ควรจะร้องต่อไปเรื่อยๆ ดูมันอาจจะน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วมันสนุกนะครับ วิ่งเล่นอยู่ในสงครามร้องเพลงไปเรื่อยๆ ยิ่งเราร้องได้ต่อเนื่องเท่าไหร่เพื่อนของเราก็ยิ่งได้รับ buff ที่ทรงพลานุภาพมากๆสี่ buff อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า โอเคล่ะ เราอาจจะไปฮิวคนอื่นก็ได้ครับ ผลจาก Vitalism ที่เรามีฮิวคนอื่นก็ได้ แต่ผมมองว่าเก็บไว้ฮิวตัวเราเองดีกว่าครับ เพื่อที่จะลดเรื่องของการใช้เลือดลงไปนะครับ ขวดเลือดอะไรเช่นพวกนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าคือสายนี้เนี่ย ข้อดีก็คือมันยังมีฮิวตัวเองนะครับ แต่ว่ามันแทบจะไม่ได้กดเพราะอะไรอ่ะผมจะอธิบาย Vitalism เอ่อ Vitalism ตัวนี้ให้ให้ดูนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นภาพอยู่แล้วว่า skill ที่เราอัพเนี่ย Resurgence กับ Mirror of Light นะครับ พวกนี้มันเป็น Instant อยู่แล้ว ก็คือว่าเราเวลาเราเข้าเข้าสู่การปะทะนะครับ เราก็ไล่ Renewal ใส่ตัวเองซะ เสร็จปุ๊บก็กด Mirror of Light แล้วก็ตามด้วย Resurgence นะครับ เพื่อรีรีเลือดเป็นวินะครับ ยิ่งเมื่อบวกกับผลของ Ode to Recovery เท่ากับว่าเลือดเราเนี่ยฮิวฮิวตัวเองนะครับฟื้นฟูต่อเนื่องวิละประมาณ สามร้อย กว่านะครับ ถึง สี่ร้อย ยิ่งถ้าแบบติดโดนตีอะไรงี้ด้วยก็ไปกันใหญ่นะครับ ก็ฮิวตัวเองในระดับที่ดีมากแถมยังถ้าแบบฉุกเฉินยังมี Revitalizing Cheer เอาไว้ฮิวตัวเอง ถ้า Metal ประมาณ สามพัน นะครับ จะฮิวตัวเองประมาณ สองพัน ต้นๆ แต่ถ้าบวก Shrug It Off แต่เราไม่มี Shrug It Off เพราะฉะนั้นยังไม่พูดถึง คือก็ สองพัน ต้นๆ ก็ถือว่าโอเคครับ ช่วยช่วยตัวเองได้บ้าง ลดลดภาระของการกดขวดยาไปสำหรับ คนที่ไม่อยากเสียตังค์ซื้อเลือดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้ care ตัวเองเป็นหลัก เพราะ skill อื่นๆ ก็แทบจะเหมือนเดิมครับ แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลย เสียแต่ว่ามันจะมี Fervent Heal เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ heal ตัวเองด้วย ส่วนชุดนะครับ ชุดถ้าเราจะเล่นเป็น Caretaker นะครับเผื่อจะผันไปเป็นพระ เพราะฉะนั้นชุดเราก็ไปใส่เซต Erathian Stone ก็ได้นะครับ ก็คือบวกเน้น Stamina กับ Spirit ไว้นะครับ แล้วก็อาวุธก็เป็นอาวุธ heal ซะอะไรอย่างนี้ครับ ถือโล่ก็ว่ากันไป แล้วก็ได้ครับ ก็ทำให้ตัวเองอึดอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็คงจะไม่ ไม่อึดเหมือนกับ Tomb Warder ตัวแรก เพราะว่า Tomb Warder ตัวแรกมันใส่ชุดหนักได้ครับ ซึ่ง def ต้นมันจะดีกว่าเราอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนจากกินยา mana ไปกินยา def แทน ซึ่งก็จะอยู่ประมาณสักสามพันกว่าส่งผลจาก skill นี้ก็ประมาณสี่ห้าพันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีครับ แต่มันก็นะก็ก็ก็ได้เท่านั้นก็ถือว่าโอเคครับ โดยหลักแล้วนะครับ Vitalism ของ Caretaker ให้ care ตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ฉุกเฉินจริงก็อย่าอย่าไปกดเล่นครับ หรือว่าอาจถ้าอย่างในขณะที่ buff มันหมดอายุลงแล้ว ยี่สิบ ครบ ยี่สิบห้า วิตามผลของมันแล้วเนี้ย เราอาจจะกลับมาไล่ Resurgence กับ Mirror of Light แล้วก็ Renewal ไว้อีกทีติดตัวไว้นะครับ เพื่อให้มันมีติดไว้ตลอด เราเวลาเราโดน damage อะไรเงี้ยมันก็จะได้ทอน damage ลงไปได้พอสมควร นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่าถ้าไม่ได้โดน damage ตรงๆอะไรแล้ว มันรีวิละสามร้อยกว่านี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากว่าเราจะไปโดนกาดตีแล้วรับ damage หนักๆ เราถึงจะได้ใช้ Fervent Heal แบบบวกกับขวดเลือดอีกสักขวดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ มันก็แบบ ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ แถมยังมี Revitalizing Cheer ก็เท่า เท่ากับว่าถ้าเกิดในภาวะ Immediately หรือว่าภาวะฉุกเฉินทั้งหลายแหล่นะครับ เราพร้อมที่จะฮิวตัวเองได้ในระดับ หมื่นหนึ่งหมื่นเลือดเลยนะครับ แบบแทบจะยังไม่ต้องอาศัยจาก skill อื่นเลยอะแบบ ลำพังของตัวมันเอง Fervent Heal ถ้าใส่เป็น full heal ก็ประมาณ ห้าพัน นะครับ แบบไม่ติดคีแต่ว่า เราไม่มีบวกสปิริตตัวนี้ก็อาจจะประมาณ สี่พัน กว่า บวกกับตัวนี้ สองพัน ก็เป็น หกพัน แล้วนะครับ แถมมี Healing Harm อีกก็ประมาณพันกว่า ก็อันนี้ก็ เจ็ดพัน นะครับ กินขวดเลือดแบบขวดถูกๆก็ได้ครับ สองสามพัน ก็หมื่นหนึ่งแล้วครับ ก็รอดตายดีเยอะ เพราะว่าเรายังมีผลของ ดีเดาบวกกับ Invisibility แต่ทีนี้สิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะครับ อีกอันนึงคือ Oro Hammer ครับ skill นี้เป็น skill ที่ใช้ยาก แต่ว่าต้องลองฝึกใช้นะครับ คือถ้ามันไม่โดนตรงๆแล้วเนี่ยครับ monster เนี่ยเอ่อหรือคู่ต่อสู้เนี่ย จะไม่ติดภาวะล้ม แล้วก็โดน damage เบาๆ ไม่ได้มีอะไร ซึ่งโอกาสใช้ใหม่มันนานครับ แล้วมันไม่ได้แรง แต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่าถ้าโดนตรงๆครับศัตรูล้มเลยครับ อันนี้ทีเด็ดเลยครับทำให้เราหนีได้พอสมควร ก็ไม่ต้องไปปะทะกับมันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มันไม่โดนโดนเฉียวๆ ก็ลด slow กับโดน damage เล็กน้อย ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีครับ หรือว่า เราบอกว่าไม่เป็นไร เรามีขวดเลือดเยอะ ไม่แคร์จะไม่แคร์ช่างมัน เราก็เอา Revitalizing Tear ครับโอโลออก เพราะโอโลอาจจะใช้ยากไม่ชอบเว้ย เอาไปใส่ Shield Slam กับ Bull Rush เหมือนเดิมก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นทางตรง ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนไปในแนวทางไหน หรือว่า Caretaker ตัวนี้ ถ้า อยากจะเป็นปาร์ตี้ซุ่มโจมตีคือให้มีบทบาทมากกว่าเดิมนะครับ ให้หลากหลายมากกว่าเดิมครับ เปลี่ยน skill ได้เหมือนกันครับ เอา Renewal ออก ไปลง Twilight ครับ นี่ครับ คือการเจ้าแห่งการซุ่มโจมตีครับ ไปชุดเล็ก อย่างสมมติว่าเราเล่นกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ไป join raid เขา แต่ว่าเราอาจจะแบบรอดักฆ่าคนหลอยตามทางอะไรเงี้ยแบบให้มันผ่านมามันไม่เห็นเราแน่ๆ เราก็เฮ้ยกด Twilight ไว้เลย รอดักตีหัวมันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ช่วยเพื่อนได้พอสมควร ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีหนึ่งอาชีพนะครับ Caretaker แต่ในความหมายคุณต้องไปตีเอาเองว่าคุณจะแคร์คนอื่นหรือว่าคุณจะแคร์ตัวเอง แต่ในความหมายของผม ผมเน้นให้คุณแคร์ตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณแคร์ตัวเองได้ แล้วคุณไม่ตาย คุณยังมี buff ที่ทำให้เพื่อนทั้งหลายแหล่ของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มัน ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ แต่ว่าชุดก็ต้องไปดูว่าคุณคุณจะใส่ช็อกเกาะหนักเหมือนเดิมก็ได้ครับ แต่อย่างที่บอกมันไม่มี Magic Shield เหมือนกับตัวของ Tomb Warder นะครับ ไม่มี Liberation เพราะฉะนั้นกับ Liberation กับ Redoubt ก็จะไม่เกิดผล Magic Shield ขึ้นมา Magic Def ก็หายไป สองพัน แต่ได้ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นได้เหมือนกันครับ อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ความชอบของตัวคุณเองว่าแบบเอ๊ะก็เราชอบเกราะหนักนี่นะ ก็เกราะหนักก็ได้ครับ ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าคุณใส่เกราะหนักก็อย่าลืมว่ามันไม่มีเรื่องของ สปิริตเลย ก็จะฮิวเบาลงไปอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีของให้ไปใส่อีก อันนั้นต้องไปดูเรื่องของ gear base อีกนิดนึงครับ ในเรื่องของการใส่ gem ลงไปในชุดอาวุธอะไรเช่น พวกนั้นก็จะเพิ่มผลของฮิวได้อีก แต่ว่าเอาจริงๆแล้วไปเพิ่มด้านอื่นจะดีกว่านะครับ อันนั้นก็ เป็นเรื่องของเทคนิคอีกทีหนึ่ง แต่เรื่องของ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนมาอีกอาชีพหนึ่ง Templar ครับ อาชีพที่ได้ชื่อว่า Last Man Standing ของแท้ในสงครามนะครับ เพราะว่าคือผู้สุดท้ายครับที่จะเป็นคนออกจากสงคราม นะครับ เป็นคนแรกในการเข้า เป็นคนสุดท้ายในการออกก็ได้ เป็นอะไรที่ดูเท่มาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Templar มี skill ของโล่นะครับ แถม heal ตัวเองแรงด้วยนะครับ แล้วใช้ผลของ skill heal ได้เต็มสูบ เราลองมาดูนะครับ ผลของ Auramancy เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ทวัดยังคงเหมือนเดิม อย่าลืม stack ให้ครบสาม stack นะครับ ยังมี Conversion Shield Shake It Off แล้วก็ Liberation อย่างเหมือนเดิมนะครับ Heathen เหมือนเดิม ส่วนผลของ Defense อาจจะไม่ได้มีแบริโก้เพื่อเพิ่มเลือดสูงสุดไปประมาณพันกว่าๆนะครับ ประมาณเยอะเหมือนกันนะครับพันกว่าเลย แต่ว่า มันมันมันก็ทำได้ครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเอาแบริโก้แต่ผมมองว่าลดเลือดไปพันกว่า เพื่อเอาผลของ heal สูงสุดจะดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของการเอาตัวรอดพวก Shield Slam บูลัสอะไรก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าก็ยังมี Boastful Roar ไว้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็น skill ทีเด็ด Templar สู้หนึ่งหนึ่งได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นอาชีพพระที่สู้หนึ่งหนึ่งได้นะครับ แล้วค่อนข้างเก่งด้วย แต่ว่า ก็ต้องปั๊มเลือดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอ่อถ้าหลายคนไปดูคลิปมานะครับ บางคลิปมันเป็น patch หนึ่งจุดศูนย์ แบบ มันจะเก่งมากครับ เพราะว่า Fervent Heal มัน ห้าวิเองนะครับ ห้าหกวิเองอะ cooldown แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน สามสิบ วินะครับ มันอาจจะแบบหนึ่งหนึ่งแบบสามหนึ่งอะไรอย่างนั้นไม่ได้แล้ว แต่ว่าหนึ่งหนึ่งยังเป็นอะไรที่แบบเก่งกาจมากนะครับ เพราะว่ามันฮิวตัวเองได้แรงมากนะครับ ดูผลของ heal นี่มาเต็มสูบครับ passive ส่วน skill heal ก็เหมือนเดิมครับ เวลาใช้ก็ Mirror of Light บวกกับ Resurgence ไว้ แต่ที่นี้ครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงกันเล็กน้อย หรือทำให้ผลของมันเนี่ยแตกต่าง แตกต่างนะครับ เราอาจจะบอกว่า เอ้ย ก็เราชอบชอบชอบสดด้วย เราอยากจะไปตีแถวหน้าอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะต้องเอา Mend ออก เพราะว่า Mend มันมีค่าไล่ครับ Mend มันไม่ใช่ skill ที่เอาไว้ใช้ในแถวหน้าครับ มันเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในแถวกลางหรือแถวหลังเพื่อให้ให้ไล่ได้ครับ ถ้าคุณไปไล่กลางสนามรบสามวินี่ตายแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับ คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยน skill เล็กน้อย เช่นอย่างไรครับ คือถ้าคุณบอกคุณจะทำ damage เพิ่ม คุณอาจจะเอา Mend ออกแล้วไปลงเรนาวอลเสร็จปุ๊บ ทีนี้ cast speed คุณจะไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่า คงจะไม่ได้ใช้เรื่องของ antithesis นะครับ แต่ถ้าถ้าคุณยังใช้ cast speed อยู่ก็ก็ได้ครับ ก็ยังติดตัวนี้ไว้ แต่ถ้าไม่ใช้คุณก็เอาออกได้ ไปใส่ Twilight หรือว่าจะเอากลับไปใส่ Mend ก็ได้ครับ หรือว่าออชอบแบบ ขังหมู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ใส่ Skewer Skewer ก็คือการไล่เวท ในระยะที่เรากำหนดขึ้นนะครับ สูงสุด เออก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ในระยะห้าเมตรนะครับ รอบตัวเงี้ย มันจะทำให้ ศัตรูทุกคนติดสถานะ Impale ครับ คือโดนยึด ก็ก็โอเคครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ถือว่าเป็นทำ damage ไปก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ของสไตล์คนเล่นนะครับ แต่ว่า Templar เนี่ย เนื่องจากตัว passive ของมันคือ Redoubt บวกกับ Supplemental Block นะครับ มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ว่าให้ดีนะครับ Templar อยากจะ guideline เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือลองไปหาพวกหินที่บวกบล็อกนะครับ มาติดตัวไว้ทำให้ได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนี่ จะยืนอยู่ในสงครามได้ดีมากๆครับ เพราะว่าคุณสามารถเข้าเป็นคนแรกได้เลยครับ มัน ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดง่ายๆครับเขาตีสิบครั้งโดนคูณสามแค่นั้นเองแต่ว่าภาวะของรีเดาหมดเมื่อไหร่ก็รู้เรื่องกันก็ว่าอันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องดู skill ด้วยเพราะว่าหลาย skill อย่าง Conversion Shield ถ้าคุณเป็นตัวเปิดคุณกดเข้าไปเงี้ยครับคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนสายประชิดทั้งหลายแหล่เข้ามาทำ damage คุณได้เช่นกันซึ่งถ้าเขาเข้ามาใช้พวก skill เกี่ยวกับ stun หรือ triple เนี่ย Conversion Shield นะครับจะโดน damage เพิ่ม คือว่าง่ายๆมันดีในเรื่องของการกันเวท แต่มันเสียในเรื่องของการโจมตี physical อันนี้ต้องระวังครับอันนี้ต้องระวัง เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเพิ่ม damage ให้เขามาทำเราได้ไปแทน ส่วนชุดนะครับชุดเนี่ย Templar ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใส่เป็น ชุด cloth ครับก็คือชุดคลุมใส่เป็นเซต stone คือเน้น stamina intelligence เหมือนเดิมครับแล้วก็ลด reduce damage อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าก็มี Templar บางคนครับที่ ที่เขา เอาเรื่องของ heal น้อยลงแต่ไปเน้นเรื่องของการโจมตีมากขึ้นอันนั้นเขาก็อาจจะใส่เกราะหนักหรือว่า มีบางคนที่เห็น ก็ใส่ชุดหนังไปเลยครับทำ damage แต่แบบมันไม่ได้ทำ damage ดีอยู่แล้วครับแค่มันยื้อได้เพราะว่าชุดหนังมันก็ดีทั้ง physical และ magical มันไม่โดดเด่นแต่ว่ามัน imbalance กันอยู่ในตัวเอง balance ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยน skill เล็กน้อยเพื่อไปในเรื่องของการโจมตีหรือ Templar บางคนอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีอะไรครับแค่แบบ เอาตัวเองอึดเข้าไว้อะครับแล้วก็ไปขังชาวบ้านเขาด้วย skill Imprison แต่ว่าเขาก็หนีได้นะครับด้วย skill glider เขาขี่ glider หนีได้มันก็ต้องมียื้อตียื้อประชิดอะไรกันเงี้ยครับหรือบางที ไปขังพระเขาเงี้ยครับเขาเห็นพระเขาอยู่กับใครก็ไม่รู้สองคนเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่อยากให้พระเขาฮิวแล้วก็ เปลี่ยนมาขังได้ครับก็ก่อกวนกันอยู่ในนั้นไปแต่ว่าการขังเขามันขังเราด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังครับถ้าโดนเวท เอ โอ อี ลงมาก็อาจจะ เสียชีวิตได้อันนั้นก็อยู่ที่ว่าเราชอบการเล่นสไตล์การเล่นของเราเป็นแบบไหนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลักของพระง่ายๆครับว่าพระ tank sup tank sup แท้พระแท้เป็นอย่างไรนี่ก็ครบสี่อาชีพแล้วนะครับถ้าแบบ มีปัญหาสงสัยอยากได้ความเห็นอะไรก็ Subscribe กันได้นะครับก็มานั่งคุยกันเราก็จะได้ชี้แจงเป็นประเด็นต่อไปหรือให้ง่ายนะครับก็จอยเข้ามาที่ ที เอส สาม ของของกิวนะครับ อโยธยา ที เอส สาม ที เอส สาม เอส วี ดอท ไอ เอ็น นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือว่าอยากจะได้ความเห็นของเรื่อง skill อื่นๆ อาชีพโจมตีหรือ ก่อกวนอะไรอย่างนี้ก็ลองคุยกันดูครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทำออกมาให้เพื่อนๆได้ ติดตามกันต่อนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับ